สวัสดีครับ FC ลุงพลป้าแตนทุกคนทุกท่าน พบกับช่องพรชัยหมูกระทะ ฝากด้วยนะครับ FC ฝากช่องพรชัยหมูกระทะด้วยนะครับ <coughs> มาครับ มาตักหมูส่งลูกค้ากันครับ FC พอดีลูกค้าโทรมาสั่ง ขายได้ก็ดีใจครับ FC มองเห็นหน้าเปล่า เป็นไรนะ ปรับยาก ขอโทษ เมื่อไหร่จะหมดหน้าหนาวจริง ไม่ชอบเลยครับ เช้าหนาวกลางวันร้อน ตกเย็นหนาวต่อ FC ลุงป้าฝากด้วยนะครับ ช่วยเป็นกำลังใจช่องพรชัยหมูกระทะหน่อยนะครับ ไม่ค่อยได้ลงคลิปแล้วครับ เมื่อวานนะขายไม่ได้ ขายไม่ได้ ไม่รู้จะถ่ายอะไรให้ FC ดูวะ อากาศเย็นก็เย็น ความเย็นนะผมไม่เคยชอบเลย FC ดูลุงทำงานแล้วโห สุดยอด ไม่ยอมหยุดไม่ยอมหย่อนเลย วันนี้ ก็แอดชิดเบานุเบามืด ล้อมรั้ว โอ้ย ยุง น่ากลัว ร้านปูมีงานทั้งปีทั้งชาตินะฮะ ไม่สิ้นสุดหรอก ก็ พัฒนาไปเรื่อยๆ ค่อยๆพัฒนา ค่อยๆทำ โอ้ ยุง ยุงเยอะมาก โอ้ หน้าหนาวยุงเยอะขนาดนี้นะ นี่ครับผัก FC เช้าๆ นี่โอ้ วิ่งเก็บกระทะนี่ สั่นลูกหมา หนาว หนาวมากๆ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ FC อ่ะ นี่ครับ เดี๋ยวไปส่งลูกค้าแล้ว คลิปนี้เอาไว้เพียงเท่านี้นะครับ FC ฝากด้วยนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามช่องพรชัย หมูกระทะด้วยนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย